สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู ผักสลัดโดนฝนมันจะเป็นยังไงครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็ทำผักสลัดอยู่เนาะสำหรับผมผมทำตั้งแต่ปี 2017 เนาะแต่ว่า 3 ปีคือ 2 ปีก่อนกับปีนี้ผมจะไม่ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนครับ เพราะว่าบ้านผมลมแรงครับ ใส่ไปก็เท่านั้นครับ ยังไงก็ขาดเหมือนเดิม ก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ดีกว่า วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนมาดูครับว่า ถ้าผักสลัดที่เราปลูกเนี่ย โดนฝน ฝนตกหนักตกใส่หลายรอบ เติมปุ๋ยยังไง ดูอะไร แบบไหนและสภาพผักจะเป็นยังไงเดี๋ยวพามาดูครับทำคลิปวันนี้วันที่ 11 แน่นอนครับ 11เนี่ยผมจำไม่ผิดแน่นอน 11 พฤษภาปี 68 ครับ ก็ช่วงนี้ใครไม่เจอฝนก็อาจจะน้อยครับ แต่ว่าผมอย่างที่ผมชอบบอกว่าบ้านผมแล้งเนาะแต่พอเวลาเจอฝนนี่ก็กระหน่ำต่อเนื่องเลยทีเดียวเดี๋ยวพามาดูครับว่าผักสลัดโดนฝนเป็นยังไง ต้องทำยังไงมาดูครับลองละ กระหน่ำหลายวันอยู่ วันนี้ก็จะมาอีกแล้วนะฝนนะเนี่ยดู ผมไม่ได้ขาดถ่ายแค่ตอนฝนตกใส่แค่นั้นเอง ดูฮะหลังคา ลมพัดฉีกกระจายไม่เป็นไรวันนี้ปล่อยไว้เงี้ย วันนี้ก็จะเก็บฟินเลย์เก็บ Red Oak Green Oak แต่ที่สวนวันนี้มีแค่ Green Oak กับมีแค่ฟินเลย์กับ Red Oak ครับ Green Oak ไปเอาของลูกสวน ทีนี้มาดูถ้าเราไม่ใช้พลาสติกคลุมแน่นอนครับเพื่อนๆทุกคนกังวล โอ้ยไม่รอดแน่ตายฉันเคยปลูกผมไม่ได้คลุมมา2 ปีนะครับย้อนดูคลิปผมได้ครับผมทำคลิปผักสลัดเกือบทุกวันครับ เดิมๆมั่งซ้ำมั่งก็ทำให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางครับ เมื่อวานก็กระหน่ำหนักอยู่ครับฝน หนักขนาดไหนดูน้ำในกล่องครับเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นไงครับ เกือบล้นน่ะ จริงๆมันน่าจะล้นน่ะ ดูกล่องนี้เป็นเหมือนกันไหมเป็นเฉพาะกล่องนี้ที่มันเติมน้ำหรือเปล่า นี่ฮะไม่ ก็คือโดนน้ำเน้นๆเต็มๆจังๆไปเลย Red Oak เก็บไปแล้วเก็บก่อนอายุด้วยแล้วไม่ได้เก็บต้นใหญ่เลยซึ่งเวลาปกติเนี่ยเวลาผมเก็บผักเนี่ยผมก็ไม่เคยเก็บตามกำหนดอายุอยู่แล้วเก็บก่อนอยู่แล้วแต่ช่วงเนี้ย ผักมันโตช้าหลายๆคนก็เจอปัญหานะครับผักโตช้าเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน จากร้อนมาเป็นฝน โอ้โหพอเจอแบบนี้เนี่ยผักก็ชะงักไปสักระยะหนึ่งเหมือนกัน มันก็เลยโตช้าเหมือนกันฮะน้ำเต็มเลย เต็มกล่องเลยทีนี้เวลาน้ำเต็มแบบเนี้ยเวลาฝนตกใส่ ถ้าไม่มีสแลนเลยเนี่ยเวลาปลูกแดดร้อย ผักโดนน้ำฝนจังๆเนี่ยใบมันจะช้ำมันจะแลไม่สวยด้วยถ้าอย่างน้อยมีสแลนกันเนี่ยมันก็ช่วยเซฟเบาแรงของน้ำฝนทำให้ใบของผักเนี่ยยังพอสวยโอเคอยู่แบบนี้ได้แต่ทีเนี้ย ปัญหาหนึ่งก็คือน้ำมันเยอะน้ำเยอะแบบนี้ทำไงถ้ารากประมาณนี้นะฮะ ต้องมีช่องว่างอย่างน้อยสัก2 นิ้ววิธีการของผมก็ง่ายๆครับผมก็จะยกลังฝั่งนี้ ตะแคงขึ้น เพื่อให้น้ำไหลออก กะเอาครับ ประมาณนี้นี่น้ำก็จะ ว่างข้างในประมาณ2นิ้ว ผักก็จะรอดครับ แต่ถ้าเราไม่เทน้ำเลย มันจะเป็นยังไงดูกล่องนี้ก็ได้ น้ำเต็มเหมือนกันครับ ดูนู่นล้นฝั่งนู้นเลยทีเดียว มาเดี๋ยวยกให้ดูครับ การทำผักมันไม่ยากหรอกบางทีรายละเอียดพวกนี้เราอาจจะมองข้ามเนาะ ถ้าน้ำเต็มกล่องมันจะอยู่สภาพนี้เลยนะครับ เนี่ย มันจะจมถ้วยเลยถ้าเป็นกล่องปลาเนาะเนี่ย แล้วรากเขาจะดูฮะไม่มีอากาศหายใจเลยนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยไว้สัก2คืนเนี่ย รากขาดต้นเรียบร้อยครับ เรียบร้อยหมดแน่นอน เราต้องให้มีช่องว่างประมาณนี้ฮะจากถ้วยมาถึง ก้นถ้วยถึงรากประมาณสัก1นิ้ว เนี่ยประมาณเนี้ยรอดแน่นอน ทำยังไงก็ได้ครับจะตักออกจะตะแคงออกยังไงก็ได้ก็คือให้น้ำปริมาณน้ำในรังเนี่ยมันลดลง ผมก็ทำเหมือนเดิมครับ ตะแคง คือผมทำบ่อยจนผมรู้ว่ามันประมาณเนี้ย ดูครับเนี่ยน้ำก็จะเหลือประมาณข้างในประมาณ2นิ้ว อันนี้รอดแล้วครับ เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นผักตัวไหน แต่เวลาตะแคงแบบนี้นะครับข้อเสียก็คือเนี่ย ตัวที่อยู่ปลายสุดเนี่ยรากมันจะเนี่ยมันจะหลุดออกไปแล้วก็พยายามดูนิดนึง อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าถามว่าแบบนี้มันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละครับมันเหนื่อยกว่าเราไม่ได้ตักนั่นแหละ แต่คือถ้าใช้พลาสติกคลุมได้ใช้ไปเลยนะครับเพื่อนๆเพราะมันง่ายกว่าผมเยอะ แต่ของผมใช้พลาสติกคลุมไม่ได้ครับเพราะว่าลมมันแรงผมก็ต้องมาขยันทำแบบนี้ฮะเนี่ย ถ้าไม่ทำแบบนี้ผักไม่รอดครับ ถ้าเพื่อนๆทำแบบผมแล้วดูปริมาณน้ำแล้ว อู้ยังไงก็ตายพี่ไม่รอดหรอก มันอยู่ที่ปุ๋ยที่เราใช้ครับ บางเจ้ามันก็รับแดดได้บางเจ้ามันก็รับฝนไม่ได้มันก็แตกต่างกันออกไปตรงนี้ก็ดูเอาครับก็ปรับใช้เอาในส่วนตรงนี้ไม่ยากถ้าอย่างผมปลูกมันคืออาชีพผมเนาะผมก็ไปเรื่อยๆเงี้ย มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสหรอกครับ แต่ถ้าเพื่อนๆบางคนที่ต้องตักออกเนี่ยมันก็จะ เป็นงานที่หนักหน่อย แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับถ้าเราจะขายผักเราก็ต้องทำ แต่ถ้าเกิดว่าใช้พลาสติกคลุมได้สบายครับ แล้วถ้าพลาสติกคลุมได้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ง่ายก็คือ เดี๋ยวนะ มันจะลดพวกปัญหาพวกราใบจุดพวกอะไรได้ด้วยเพราะหน้าฝนมาเนี่ยสิ่งที่ผมกังวลเลยก็คือราใบจุด กลัวมากๆเลยนะครับกลัวยิ่งกว่า เพลี้ยไฟอีกราใบจุดมันลามโหดร้ายมากเลยนี่เพลี้ยไฟเนี่ยถ้าฉีดน้ำมันก็ยังพอเอาอยู่แต่ราใบจุดนี่โอ้โห เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องราใบจุดคลิปอื่นให้ฟังว่าเนี่ยถ้าเจอต้องทำยังไงมันมาเพราะอะไร นั่นคือสิ่งที่เวลาเราทำผักสลัดกังวลที่สุดเลยคือราใบจุด อันนี้เคลียร์หมดแล้วครับ เคลียร์หมดแบบนี้ พวกนี้ล้างด้วยน้ำแฟบนะครับ ถุงดำเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ฝาก็ควรจะล้างแล้วก็เอาน้ำแฟบฉีดแค่นั้นนะครับ เอาอยู่แล้วราใบจุด แต่ถ้ามันจะมามีโอกาสมาอีกไหมมีครับ ก็เราก็พยายามทำให้มันโล่งโปร่งลมพัดผ่านแดดส่องถึง ขนาดผมช่วงนี้เนี่ยดูฮะดูเมฆทางนั้นยังมีแสงอาทิตย์แสงแดดเนาะ อันนี้มาอีกแล้ว <laughs> เมื่อวานแบบเหมือน ผมใช้โซลาร์เซลล์ 100% นะที่สวนเนี่ย แบตเตอรี่แทบไม่ได้ชาร์จเลยเพราะมันตกทั้งวันเลยแหมหนักเหมือนกัน อ่ะนี่แค่นี้นะฮะถ้าฝนตกใส่ผักสลัด สิ่งที่เราต้องดูก็คือปริมาณน้ำในกล่อง ถ้าไม่ได้ใช้เซเลนป้องกันเลยเนี่ย เวลา น้ำมันตกใส่ ผักเนี่ย มันก็จะโหดร้ายหน่อยครับ ใบมันก็จะฉีกขาดจะช้ำ เวลาเราขายมันก็แลดูไม่สวยเพราะผักใบเขาใช้ใบเนาะอ่ะถ้ามาดูอย่างเรดโอ๊กของผมต้นเล็กๆเลย แต่ก็ต้องเก็บขายผมเลือกนะฮะเลือกเฉพาะต้นที่มัน ไซส์ที่มันใหญ่หน่อย ถ้ามันดูเล็กหน่อยผมก็ยังไม่เก็บเพราะช่วงเนี้ยผักมันโตช้าเพราะว่า สภาพอากาศมันเปลี่ยน อย่างเงี้ยฮะเป็นแบบนี้ทุกปีครับ แต่มันเปลี่ยนเนี่ยมันมีปัญหาเฉพาะตัว Red Oak นิดนึงนะตัว Green Oak ไม่เป็นไร ฟิเลไม่เป็นไรนี่รุ่นเดียวกันนะครับ แต่ตัว Green Oak ผมรุ่นนี้มีผมให้ลูกสวนปลูก ดูฮะ ฟิเลปกติครับน้ำหนักดีด้วยใหญ่ด้วยเนี่ยไม่ใช่เล็กหรอก นี่รากที่เขา จมน้ำมาคืนหนึ่ง แต่ถ้าปล่อยไว้ไม่ตักน้ำออกเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ ไปหมดเลย ต้องดู แล้วถ้าวันนี้ฝนตกอีก น้ำมันก็เต็มอีกเดี๋ยวพี่ ใช่ครับตกอีกน้ำเต็มอีกเอาออกอีก แล้วถ้าต้องเติมปุ๋ยถ้าต้นมันเล็กอยู่เอาเดี๋ยวไปชี้ดูแบบไซส์ที่ต้นที่ไม่โตนะถ้าเป็นไซส์เล็กกระจิ๋วหลิวเนี่ยถ้าเป็นไซส์นี้นะไม่ใช่แบบนี้นะแบบนี้ ถ้าเราตักน้ำออกเหมือนผมเทออกเมื่อกี้ สัก3 ครั้ง ถ้าเป็นกล่องปลาก็เติมปุ๋ยเพิ่มครับกล่องละอย่างละ30ถ้าเป็นกล่องกุ้งก็กล่องละอย่างละ20เติมเพิ่มไปนะอันนี้ในอัตราส่วนปุ๋ยที่ผมใช้นะ ผมใช้4 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร แต่ถ้า ผักอายุเกิน30วันก็ไม่ต้องเติมครับปล่อยไปเลยแค่นั้นก็รอเก็บขายเลยแค่นี้นะครับเพื่อนๆคนใดทำผักอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับอยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ